สวัสดีครับ อยู่กับผมชาติจากช่องแฟนบอลนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้วว่าไรอัน กิ๊กส์ตำนานปีกพ่อมดของสโมสรปีศาจแดง เดินทางมาเยือนประเทศไทยเรา โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครได้ไปเจอหรือไปขอลายเซ็นอะไรกันบ้าง หรือไปร่วมกิจกรรมกับทาง Living Legend ยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็แน่นอนครับ เพื่อเป็นการต้อนรับไรอัน กิ๊กส์มาสู่ประเทศไทย ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเพื่อนๆแฟนบอลปีศาจแดงเนี่ยในรุ่นไหนเจนไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ว่าผมทันดูกิ๊กตอนนี้ ผมไม่ทันดูอะไรก็ว่ากันไป ส่วนคลิปนี้แน่นอนครับเพื่อเป็นการต้อนรับอย่างที่เกริ่นไป ผมก็เลยอยากจะหาแง่มุมต่างๆ เกี่ยวกับตัวกิ๊กส์เนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง แต่ครั้นจะไปเอาเรื่องของการเล่นในสนามลีลาแพรวๆมันก็จะแหมยากต่อการเอาภาพมาขึ้นให้เพื่อนๆดูร่วมไปด้วย ก็เลยเอาสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นคือวิธีคิดของไรอัน กิ๊กส์สิ่งที่ทำให้ตำนานปีกพ่อมดคนนี้ยังคงโลดแล่นในสนามในยุคที่เขายังค้าแข้งตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 90 มาจนถึง 2010 ต้นๆ กิ๊กส์โลดแล่นอยู่ในระดับสูงเป็นเวลานานมาก และเป็นขุมกำลังหลักของปีศาจแดง แถมเป็นผู้เล่นที่แทบจะไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บ ลงเล่นเมื่อไหร่ก็มีส่วนสำคัญกับปีศาจแดงอยู่ตลอด เป็นคนสำคัญขนาดที่ว่าการันตีด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัยมากที่สุดเท่าที่ผู้เล่นคนหนึ่งจะเคยได้รับมา หรือว่าง่ายๆก็คือที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้ในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและกิ๊กส์มีส่วนร่วมกับแชมป์นั้นทุกครั้งทุกสมัยเลยก็ว่าได้ นี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผู้เล่นที่ลองไปดูกันครับว่า วิธีคิดแนวคิดของไรอัน กิ๊กส์ในการรับมือกับสื่อในการรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และอะไรทำให้เขามีช่วงเวลาในการค้าแข้งยาวนานระดับ 900 กว่าเกมให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดลองไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าหากพูดกันถึงคำว่าพ่อมดนี่หลายคนก็น่าจะนึกถึงสิ่งเหนือจริง อิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์หรือถ้าเป็นหนังก็อาจจะเป็น Doctor Strange กันมาก่อนเป็นอย่างแรกๆนะครับ และถ้าเอาคำว่าพ่อมดไปใส่ในบริบทอาชีพใด ก็มักจะสื่อความหมายไปในทางที่คนคนนั้นที่ถูกแปะป้ายคำนี้ มีความสามารถในสายอาชีพที่ตนทำชนิดเก่งจนหาตัวจับได้ยากประหนึ่งพ่อมดที่มีฤทธิ์เดชมากมาย เพราะฉะนั้นเมื่อลองหลับตานึกภาพว่ามีนักฟุตบอลอาชีพสักคนหนึ่งที่ถูกมอบฉายาว่าปีกพ่อมดติดตัวไว้ให้ มันย่อมสะท้อนชัดเจนนะครับว่านักฟุตบอลอาชีพคนนั้นต้องมีลวดลายลีลาการเล่นในระดับแพรวๆประหนึ่งมีขาเป็นคาถาวิเศษ ที่สามารถร่ายมนต์สะกดผ่านลูกฟุตบอลให้แฟนๆตาตึงหลงไหล ชนิดที่ผ่านกาลเวลามากี่สิบปี ก็ยังไม่มีผู้เล่นคนใดที่ถูกมอบฉายาใกล้เคียงกันนี้ให้ นั่นเพราะในวงการฟุตบอลระดับโลกเมื่อพูดถึงปีกพ่อมด ย่อมมีคนเดียวเท่านั้นที่ผุดขึ้นมาเป็นชื่อแรกนั่นคือไรอัน กิ๊กส์ครับสำหรับไรอัน กิ๊กส์นั้น เวลาที่มีการพูดถึงแน่นอนว่าเรื่องราวของเขามันเหมือนเหรียญที่มี2ด้านนะครับนิยามที่สั้นๆแต่อธิบายภาพความเป็นเหรียญ2ด้านของเขาได้มากที่สุด คือคำที่บอกว่าไรอัน กิ๊กส์เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่มากๆทว่าในมุมของมนุษย์คนหนึ่งเขาไม่ใกล้เคียงกับคำว่าดีสักเท่าไหร่ แน่นอนครับว่า ใครที่รับรู้เรื่องราวของกิ๊กส์ดีพอก็จะเข้าใจความหมายเพราะในขณะที่เกียรติประวัติด้านอาชีพการเล่นฟุตบอลของเขานั้นสามารถคุยได้ยาวนานแบบไม่มีเบื่อเพราะเต็มไปด้วยความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ทั้งในฐานะทีมและตัวบุคคลแต่เรื่องราวด้านมืดของชีวิตส่วนตัวบางอย่างทำให้มีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้เขาไม่เคยถูกหยิบชื่อไปพิจารณาเพื่อเข้าหอเกียรติยศฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยทั้งที่ได้ชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสหราชอาณาจักรแถมยังเป็น Mister One Club Man หรือนักฟุตบอลที่รับใช้สโมสรเดียวตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายของอาชีพซึ่งในแวดวงการฟุตบอลทุกวันนี้หาได้น้อยมากๆจะมีใครเป็นตามสำหรับไรอัน กิ๊กส์อาจถือได้ว่าเจ้าตัวโชคดีอยู่ไม่น้อยนะครับที่แจ้งเกิดในวงการลูกหนังช่วงยุค 90 และมีโค้ชฟุตบอลคนแรกและคนเดียวตลอดอาชีพการเล่นให้กับสโมสรที่ชื่อเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดยหน้าตาอันหล่อเหลามาพร้อมชื่อเสียงจากการเล่นฟุตบอลในช่วงเริ่มต้นถือว่าครบองค์ประกอบเลยที่จะพาให้คนคนหนึ่งหลงไหลในสิ่งยั่วเย้าที่ตามมาแต่เพราะอยู่ใต้การดูแลของกุนซือชาวสกอตบวกกับยุคสมัยที่สิ่งยั่วเย้ายังไม่ได้มากเท่ากับปัจจุบันนี้ทำให้ไรอัน กิ๊กส์ลอดปากเหยี่ยวปากกาของกลุ่มคนที่จ้องจะทำมาหากินจากชื่อเสียงของเขาได้มาโดยตลอดตัวของกิ๊กเองเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อช่วงปี 2010 ผ่านสื่ออย่าง The Guardian ซึ่งตัวเขาเองอธิบายถึงความเป็นเด็กหนุ่มที่มีความฝันในเส้นทางสายฟุตบอลกับบริบทยุคสมัยทศวรรษ 90 ว่ามันคือเรื่องของการแข่งขันแย่งชิงอันเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวเพราะฟุตบอลเป็นกีฬาที่ไม่ได้มีคนกลุ่มน้อยที่มีความฝันเดียวกันหากแต่มีเด็กจำนวนมหาศาลที่ฝันอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนกันรวมถึงสิ่งที่ยากที่สุดนั่นคือเมื่อชื่อเสียงถูกนำมาประดับเนื้อตัวแล้วการจะคงสภาพตัวตนให้ตนเองยังคงเป็นเหมือนเด็กหนุ่มที่มีความฝันอะไรเดียงสาอยู่ยิ่งเป็นอะไรที่ยากกว่าโดยทางไรอัน กิ๊กส์ระบุไว้แบบนี้ครับมันคือเรื่องของการที่คุณแค่ต้องเป็นตัวตนของตนเองเอาไว้ส่วนคำถามว่าทำไมผู้เล่นหนุ่มๆหลายคนถึงสูญเสียตัวเองไปกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกิ๊กบอกว่าผมคิดว่ามันคือเรื่องของเงินทองที่ประเดประดังเข้ามามากเกินไปสำหรับช่วงวัยหนุ่มมันทำให้คุณเสียโฟกัสที่เคยมีแค่กับฟุตบอลไปมันทำให้คุณขาดความกระหายเหมือนอย่างตอนที่ยังไม่มีอะไรและกำลังไขว่คว้ามันทำให้คุณหลงตัวเองว่าประสบความสำเร็จไปแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม้กระทั่งตัวผมเองก็ตามยังรู้สึกถึงอะไรแบบนั้นเลยทั้งที่มันยังมีอะไรอีกมากมายไปหมดที่ต้องทำจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวไรอัน กิ๊กส์ยังพูดถึงนักฟุตบอลสมัยใหม่ซึ่งต้องย้ำอีกทีนะครับว่าไทม์ไลน์ของการสัมภาษณ์ชิ้นนี้คือเมื่อปี 2010 สมัยที่เจ้าตัวยังไม่ได้แขวนสตั๊ดแต่คำพูดณวันนั้นของเขายังคงสอดรับกับยุคสมัยปัจจุบันได้อย่างกลมกลืนแม้ผ่านมาแล้ว 15 ปีก็ตามสมัยผมเล่นและเปิดตัวขึ้นมาใหม่ๆผมได้เงินสัปดาห์ละ29 ปอนด์หากค่าใช้จ่ายไป10 ปอนด์ผมอยู่ในทีมชุดใหญ่แล้วและมันไม่ได้กวนใจอะไรผมเลยผู้จัดการทีมสัญญากับผมยิ่งนายเล่นมากเท่าไหร่รางวัลตอบแทนจะยิ่งมากเท่านั้นตรงนี้ก็ประมาณว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนั่นแหละครับวัฒนธรรมเหล่านี้มันหายไปไหนหมดทุกวันนี้บางครั้งคนรอบข้างพวกเขาครอบครัวหรือคนดูแลจำนวนเงินที่หาได้ครอบครัวบางครอบครัวลาออกจากงานหมดเลยและใช้ชีวิตอยู่ด้วยเงินจากลูกชายนั่นไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในยุคสมัยของเรา ย้อนกลับไปประเด็นที่ว่าไรอัน กิ๊กส์รวมถึงเหล่าลูกนกของเฟอร์กี้หรือ Class of 92 นั้นถูกมองว่าโชคดีมหาศาลที่มีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นประดุจคุณพ่ออีกคนที่ไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องหน้าที่การงานอย่างเดียวหากแต่ยังเอาใจใส่ในการดำเนินชีวิตและการอบรมสั่งสอนให้เด็กๆพวกนี้อยู่ในรูปในรอยของสิ่งที่ถูกต้องส่วนหนึ่งเองในเคสของกิ๊กเขายอมรับว่าการที่เขาไม่ใช่คนที่ตื่นเต้นกับชื่อเสียงที่ถาโถมเข้าใส่ในยุคแรกๆที่แจ้งเกิดขึ้นมาบวกกับโค้ชอย่างเฟอร์กี้ที่คอยประคบประหงมดูแลปกป้องจากสื่อที่หิวกระหายเขาถือเป็นโชคดีมหาศาลมากๆที่เขาได้รับผมเรียนรู้เรื่องพวกนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆผมอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งไม่เคยรู้สึกชอบมันเลยพวกเขาต้องการรู้ไปหมดทุกอย่างเกี่ยวกับคุณเมื่อสิ่งนั้นเริ่มขึ้นเมื่อไหร่คุณจะพบว่ามันหยุดยากจริงๆนอกจากนี้ไรอัน กิ๊กส์ยังย้ำซ้ำๆในบทสัมภาษณ์ชิ้นดังกล่าวว่าพวกเขาโชคดีมากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้มงวดกับพวกเขาและสั่งสอนเขาตลอดเวลาพร้อมเตือนสติเขาเสมอว่าให้ตระหนักว่าโชคดีแค่ไหนที่ได้ประกอบอาชีพที่ให้ค่าตอบแทนมากมายโดยกิ๊กยกตัวอย่างเพื่อนร่วมทีมอย่างเดวิดเบคแฮมเบคคือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพราะเขาหิวกระหายกับการเล่นฟุตบอลไม่เคยเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าผู้คนวิพากษ์วิจารณ์เขาทว่าไม่มีใครเลยที่จะไม่เคารพในสิ่งที่เขาทำนอกจากนี้ไรอัน กิ๊กส์ยังบอกด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลของเขานั่นคือทัศนคติต่อความเป็นส่วนตัวและความเป็นคนดังทุกวันนี้ทุกอย่างเป็นของที่ทุกคนต้องไขว่คว้าไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ผู้เล่นบางกลุ่มบางคนก็ใช้มาตรวัดชื่อเสียงตัวเองจากการมีภาพขึ้นหน้าแรกของสื่อต่างๆตามยุคสมัยซึ่งผมไม่คิดว่านั่นมีแค่เฉพาะในวงการฟุตบอลนะวัฒนธรรมคนดังมันมีทุกที่มันเหมือนเรียลลิตี้ทีวีแต่สำหรับผมไม่ได้มีชุดความคิดเริ่มต้นว่าอยากเป็นนักฟุตบอลเพื่อชื่อเสียงเพื่อเป็นดาราดังผมอยากเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จผมไม่ได้ต้องการมีชื่อเสียงเลยแต่ทุกวันนี้ทำไมมันกลับเป็นอีกแบบทำไมคุณถึงอยากให้มีผู้คนจำนวนมากติดตามเฝ้าดูชีวิตส่วนตัวคุณตลอดเวลาผมนึกไม่ออกเลยนะว่ามันมีอะไรแย่กว่านี้ได้อีกผมเคยตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับนักฟุตบอลยุคใหม่พวกเขาได้เงินค่าจ้างในระดับที่มากเกินไปจนบ้าคลั่งนำไปสู่การที่พวกเขาสูญเสียคุณค่าในทุกอย่างย้อนกลับไปช่วงฤดูกาล 2009-2010 ไรอัน กิ๊กส์ติดอยู่ในรายชื่อนักฟุตบอลที่รวยที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษอันดับที่ 5 นะครับซึ่งตัวเขาเองก็ถูกถามเรื่องที่ว่าเขาพูดเรื่องเงินมหาศาลที่ผู้เล่นสมัยใหม่ได้รับว่ามีส่วนทำให้พวกเขาสูญเสียตัวตนและสิ่งต่างๆไปและกับตัวเขาเองล่ะผมคิดว่าประเด็นคือทุกวันนี้ผู้เล่นระดับทั่วๆไปหรือดาวรุ่งที่ยังไม่ผ่านการพัฒนามากเท่าไหร่นักก็ยังได้รับค่าตอบแทนที่สูงและสมัยผมนั้นผมไม่รู้นะว่าใครทำอะไรบ้างหรือได้รับเท่าไหร่แต่ทุกวันนี้ทุกคนรู้หมดแล้วจากนั้นก็โล่ไปหาเอเย่นเพื่อที่จะถูกกรอกหูว่านักเตะคนนั้นได้รับเท่านั้นเท่านี้และนายควรได้บ้างสิฉันควรได้บ้างสิมันไม่ใช่เรื่องว่าผู้เล่นอยากเล่นกับสโมสรไปอีก 10-15 ปีแต่มันกลายเป็นเรื่องว่าฉันอยากจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ไปแทนเช่นเดียวกับคำว่าโฟกัสที่แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าการมีสมาธิจดจ่อตั้งใจกับสิ่งที่กำลังทำนั่นคืออีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญและเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับไรอัน กิ๊กส์พวกเขาต้องมีสิ่งนี้อย่างมากเพื่อประสบความสำเร็จและโฟกัสที่ชัดเจนนี้เองทำให้เขามีทักษะอย่างหนึ่งที่สำคัญและเชื่อว่ายุคสมัยปัจจุบันคงไม่มีใครนึกถึงว่ามันเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญมากหากอยากก้าวไปให้สุดทางฝันทักษะนั้นก็คือการปิดกั้นการรับรู้ในสิ่งต่างๆที่จะทำให้จิตใจไขว้เขวไปจากความฝันตามบทสัมภาษณ์ดังกล่าวมีการให้ข้อมูลเสริมว่าสมัยยังเด็กมากๆพ่อกับแม่ของไรอัน กิ๊กส์ชอบทะเลาะกันซึ่งเขาก็นำทักษะนี้มาใช้ รวมถึงการเลือกจะไม่รับรู้ในสิ่งที่เป็นเรื่องของคนอื่นๆและโฟกัสกับสิ่งที่เป็นหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดก็เท่านั้นตรงนี้อาจฟังดูเห็นแก่ตัวแต่ก็อย่างที่บอกนะครับตัดในที่นี้ไม่ใช่การตัดทุกเรื่องหากแต่เป็นการเลือกตัดในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องรับรู้มาใส่ใจหรือรู้ไปก็เท่านั้นครับโดยสำหรับไรอัน กิ๊กส์ทักษะการเอาตัวรอดจากสิ่งน่ารำคาญใจนี้เองที่มีส่วนทำให้เขาเล่นฟุตบอลได้ดีขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นคือบางทีมันอาจจะไม่ได้ทำให้ผมแกร่งขึ้นหรอกมันแค่เรื่องของการหนีจากช่วงเวลาที่วุ่นวายจากบ้านเพื่อมาปลดปล่อยมากกว่าเช่นเดียวกับเรื่องการดูแลสภาพร่างกายให้ยืนระยะเล่นในระดับสูงได้จนถึงวันสุดท้ายของอาชีพเป็นอีกเรื่องที่ไรอัน กิ๊กส์ได้รับการยกย่องโดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่มีอายุมากขึ้นเขาตระหนักว่าหากยังไม่หาสิ่งที่จะมาช่วยยืดอายุการทำงานออกไปก็อาจจะล่วงเร็วกว่าที่คิดไว้และทางออกของเขาก็คือการเล่นโยคะที่มีส่วนอย่างมากทำให้เขายังคงยอดเยี่ยมในสนามแข่งขันโดยถ้าหากจำกันได้นะครับไรอัน กิ๊กส์คือปีกพ่อมดที่มีความเร็วและมีสเต็ปเท้าที่พลิ้วไหวว่องไวถ้าติดเครื่องได้กระชากก็ยากที่กองหลังจะตามกันทันซึ่งนั่นหมายความว่าการเล่นของเขาแจ้งเกิดมาจากความเร็วและเทคนิคทว่าเมื่ออายุมากขึ้นแฟนบอลรุ่นเก่าที่ทันดูก็จะทราบกันดีว่าไรอัน กิ๊กส์ค่อยๆถูกปรับบทบาทการเล่นมาเล่นกลางสนามมากขึ้นในฐานะตัวคุมจังหวะซึ่งก็น่าสนใจตรงที่เขาก็สามารถเล่นในบทบาทนั้นได้อย่างดีเยี่ยมด้วยประสบการณ์ที่มากล้นในตัวเองสิ่งนี้ก็สะท้อนชัดเจนให้เห็นถึงเซนส์ในทางกีฬาที่ไรอัน กิ๊กส์มีติดตัวเสมอจากอายุ 17 จนถึง 40 ปีกิ๊กเหมือนไวน์ที่บ่มหมักผ่านกาลเวลายิ่งนานยิ่งออกรสชาติคนในวงการล้วนยกย่องไรอัน กิ๊กส์ในชั้นเชิงลูกหนังและที่สำคัญแต่ละรายชื่อของคนที่ยกย่องเขาก็ล้วนเป็นระดับตัวเป้งๆทั้งนั้นตัวอย่างเช่นซินาดินซีดานที่เปรียบเปรยกันเลยว่าถ้าไรอัน กิ๊กส์เป็นคนฝรั่งเศสโรแบร์ต ปิแรสคงไม่มีทางได้เกิดขณะที่โยฮัน ครัฟอดีตเทวดาลูกหนังผู้ล่วงลับก็ยังยอมรับว่าไรอัน กิ๊กส์นั้นเก่งกาจยิ่งกว่าเอริกคันโตนาด้วยซ้ำหรือจะเป็นยอดวลีเด็ดของอเลสซานโดเดลเปียโรที่บอกว่าตลอดชีวิตเคยร้องไห้เพราะตื้นตันตอนดูฟุตบอลแค่2ครั้งโดยครั้งแรกคือการได้ดูดิเอโกมาราโดน่าและอีกครั้งคือการได้เห็นไรอัน กิ๊กส์โลดแล่นในสนามกระทั่งหลุยส์ฟิโก้ยอดดาวเตะร่วมสมัยกันก็ยังยอมรับสั้นๆว่าไรอัน กิ๊กส์คือนักฟุตบอลในยุคนั้นที่เป็นการคัดสรรมาจากประสงค์ของพระเจ้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัย FA คัพ 4 สมัย ลีกคัพ 4 สมัย แชมเปี้ยนส์ลีก 2 สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สโมสรโลก และอินเตอร์คอนติเนนทัลคัพอีกรายการละสมัย นั่นคือเกียรติยศในส่วนทีม ขณะที่เกียรติยศในส่วนบุคคลนั้นยาวเป็นหางว่าวล่ะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับคือไรอัน กิ๊กส์อดีตนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเผลอๆจะพูดว่ายิ่งใหญ่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเลยก็สามารถพูดได้ไม่เคอะเขินนะครับติดอยู่อย่างเดียวก็คือการที่เขาไม่ได้รับการยกย่องมากอย่างตำนานคนอื่นๆเพราะเรื่องราวของเขามันคือเหรียญ2ด้านที่ต่างกันสุดขั้วซึ่งที่สุดแล้วก็อยู่ที่คนรุ่นหลังจะจดจำนั่นแหละครับในด้านดีก็เป็นบทเรียนสอนการดำเนินชีวิตในฐานะมืออาชีพได้ส่วนในด้านมืดก็ถือเป็นบทเรียนสอนใจให้อย่าเอาเยี่ยงอย่างได้เช่นกันและที่แน่นอนที่สุดก็คือถ้าว่ากันแค่เฉพาะในเรื่องฟุตบอลเพียงอย่างเดียวไรอัน กิ๊กส์นี่แหละครับปีกพ่อมดคนแรกและน่าจะเป็นคนเดียวจนถึงวันนี้ที่ได้รับมอบฉายาดังกล่าวเป็นหลักฐานว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมหัศจรรย์ขนาดไหนกับเท้าซ้ายที่เปรียบดังคทาวิเศษของเขาเองในช่วงเวลาอันรุ่งเรืองครับ นี่แหละครับตำนานปีกพ่อมดของพวกเราอย่างไรอัน กิ๊กส์ผมว่าสิ่งที่ทำให้กิ๊กเนี่ยมีช่วงเวลาในการค้าแข้งยืดยาวนานส่วนสำคัญมันคือแนวคิดวิธีคิดของตัวเขาเองแหละครับที่โฟกัสไปที่เรื่องในสนามพยายามตัดเรื่องรบกวนต่างๆออกไปตามบทสัมภาษณ์ที่ตัวเขาได้เปิดเผยเอาไว้รวมถึงบริบทแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนนั้นที่มีเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคอยจัดการดูแลทุกอย่างและก็ในทีมยังมี senior อีกที่นอกจากผู้จัดการทีมก็มีรุ่นพี่ในทีมที่คอยดูแลประคบประหงมกันขึ้นมาเนาะแล้วก็สิ่งที่กิ๊กเนี่ยแตกต่างจากยุคนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องยุคสมัยหน่อยคือการที่เขาไม่พยายามเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในแสงหรือไปอยู่ในสื่อไอ้ตรงนี้มันอาจจะแตกต่างจากยุคโซเชียลมีเดียที่ทุกคนจะมีมือถือมีสมาร์ทโฟนคอยออกคลิปออกคอนเทนต์ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดในแง่มุมหนึ่งครับกับยุคสมัยนี้บางทีมันก็เป็นโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีโอกาสไปทำสิ่งต่างๆที่มันมากขึ้นแต่สำหรับยุคเก่าเขารู้สึกว่าการไปออกแสงไปออกสื่อมันรู้สึกไม่ได้เกี่ยวกับฟุตบอลเลยและนี่คือสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพยายามกีดพยายามป้องกันอยู่ตลอดนี่คือส่วนที่มันก็แตกต่างตามยุคสมัยแต่ส่วนสำคัญที่สุดนั่นคือโฟกัสกับเรื่องฟุตบอลกิ๊กมองเรื่องฟุตบอลเป็นสำคัญที่สุดเขาตั้งเป้าว่าจะลงสนามอย่างไรให้ได้นานที่สุดจะอยู่กับสโมสรนี้ให้ได้ในระดับ10ปี15ปีได้ยังไงต่างจากยุคสมัยใหม่ที่อาจจะมีเรื่องของเอเย่นมาครอบครัวมาภาระมาเรื่องเงินเงินทองทองแหละว่ากันตามตรงจะเล่นที่นี่ยังไงให้มีเงินเท่านั้นจะไปที่นี่ยังไงให้มีเงินเท่านี้เท่ากับคนนั้นคนนี้อะไรก็ว่ากันไปมันก็อาจจะเป็นเรื่องความแตกต่างในแง่ของยุคสมัยด้วยแล้วก็เรื่องทัศนคติความคิดฉะนั้น mindset ทัศนคติถือเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันจริงๆก็สำหรับทุกเรื่องแหละครับในการดำเนินชีวิตยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับแล้วก็สุดท้ายย้ำอีกครั้งใครมีประสบการณ์กับไรอัน กิ๊กส์ยังไงดูเขามาในช่วงยุคไหนตอนไหนเจนไหนลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ครับและสำหรับคลิปนี้ผมชาติแฟนบอลลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ